4. ข้อห้ามสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยาน 1. ห้ามขับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียว อันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน 2. ห้ามขับโดยไม่จับคันบังคับรถ 3. ห้ามขับขนานกันเกิน2คัน
4. ห้ามขับโดยนั่งบนที่อื่นมิใช่อานที่จัดไว้เป็นที่นั่งตามปกติสำหรับผู้ขับจักรยาน
5. ห้ามขับโดยบรรทุกบุคคลอื่น 6. ห้ามบรรทุกหรือถือสิ่งของหรือของใดๆในลักษณะที่เป็นการกีดขวางการจับคันบังคับรถหรืออันอาจจะเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน 7. ห้ามเกาะหรือพ่วงรถอื่นที่กำลังแล่นอยู่
8. ห้ามขับขี่รถจักรยานออกนอกเส้นทางจักรยานเข้าไปในเส้นทางจราจร
9. ห้ามจอดรถจักรยานนอกพื้นที่ที่กำหนด